แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้ายี่สิบเจ็ด อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อสอง แสดงวิธีหาผลบวก ข้อหนึ่ง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวกด้วย เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหก วิธีทำนะคะ ตัวตั้ง ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บวกด้วย เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหก ทำการบวกหลักหน่วย สอง บวกหก เป็น แปด เก้า บวกศูนย์ ได้ เก้า หนึ่ง บวกหนึ่ง ได้ สอง ห้า บวกสาม เป็น แปด เจ็ด ไม่มีตัวบวกยกลงมานะคะ ได้ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ข้อหนึ่ง ตอบ เจ็ดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบแปด ข้อสอง หกพันสามร้อยห้า บวก หกหมื่นสามพันห้าสิบเอ็ด ตัวตั้งนะคะ นำ หกหมื่นสามพันห้าสิบเอ็ด เป็นตัวตั้งบวกด้วย หกพันสามร้อยห้า ทำการบวกหลักหน่วย หนึ่ง บวกห้า เป็น หก ห้า บวกศูนย์ ได้ ห้า ศูนย์ บวกสาม ได้ สาม สาม บวกหก ได้ เก้า หก ไม่มีตัวบวกยกลงมานะคะ ได้ หกหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบหก ข้อสอง ตอบ หกหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบหก ข้อสาม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บวก หกหมื่นสามพัน วิธีทำนะคะ ตัวตั้ง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บวก หกหมื่นสามพัน เก้า บวกศูนย์ ได้ เก้า ห้า บวกศูนย์ ได้ ห้า ห้า บวกศูนย์ ได้ ห้า สอง บวกสาม ได้ ห้า หนึ่ง บวกหก เป็น เจ็ด ได้ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อสาม ตอบ เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อสี่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บวก สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเก้า วิธีทำนะคะ ตัวตั้ง หกหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บวกด้วย สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบเก้า ศูนย์บวกเก้าได้ เก้า สี่บวกห้าได้ เก้า ห้าบวกสามได้ แปด ห้าบวกสี่ได้ เก้า หกบวกสองได้ แปด ได้ แปดหมื่น เก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ข้อสี่ ตอบ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ข้อห้า แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ วิธีทำตัวตั้ง แปดหมื่นแปดพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ บวกด้วย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ สี่บวกสี่ได้ แปด ห้าบวกสามได้ แปด สี่บวกสองได้ หก แปดบวกหนึ่งได้ เก้า แปดบวกหนึ่งได้ เก้า ได้ เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ข้อห้า ตอบ เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบแปด ข้อหก สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บวก ห้าหมื่นสองร้อยสี่สิบ วิธีทำตัวตั้ง สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บวกด้วย ห้าหมื่นสองร้อยสี่สิบ ทำการบวกหลักหน่วย เก้า บวกศูนย์ได้ เก้า ห้า บวกสี่ได้ เก้า เจ็ด บวกสองได้ เก้า แปด บวกศูนย์ได้ แปด สาม บวกห้าได้ แปด ได้ แปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ข้อหก
อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง
แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า ยี่สิบเจ็ด